ปมาล้อรถปรเจตนะสูตรสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับณป่าอิสิป,ปัตนะมรุกทายวันใกล้พระนครพราราณสีณนะที่นั้นแหลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกพิกุุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระผู้มีพระภาคแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วมีพระราชาพระองค์หนึ่งพระนามว่าประเจตนะครั้งนั้นพระเจ้าประเจตนะได้รับสั่งกับนายช่างรถว่าดูก่อนนายช่างรถผู้สหาย แต่นี้ไปอีกหกเดือนฉันจะทำสงครามท่านสามารถจะทำล้อคู่ใหม่ของฉันได้ไหมนายช่างรถได้ทูลรับรองต่อพระเจ้าปเจตนะว่าขอเดชะข้าพระองค์สามารถจะทำถวายได้ครั้งนั้นแลในายช่างรถได้ทำล้อสำเร็จข้างหนึ่งโดยหกเดือนยอนหกราตรี ครั้งนั้นแลพระเจ้าประเจตนะตรัสเรียกนายช่างรถมาถามว่าดูก่อนชายช่างรถผู้สหายต่อนี้ไปอีกหกวันฉันจักทำสงครามล้อคู่ใหม่สำเร็จแล้วหรือนายช่างรถกรับทูลว่าขอเดชะโดยหกเดือนยอนอยู่อีกหกราตรีนี้ ล้อได้เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งพระเจ้าปเจตนะตรัสถามว่าดูก่อนนายช่างรถผู้สหายหกวันนี้ท่านสามารถจะทำล้อข้างที่สองของฉันให้เสร็จได้หรือนายช่างรถได้กราบทูลรับรองต่อพระเจ้าปเจตนาว่าขอเดชะข้าพระองค์สามารถจะทำให้เสร็จได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแล นายช่างรถทำล้อข้างที่สองเสร็จโดยหกวันแล้วนำเอาล้อคู่ใหม่เข้าไปเฝ้าพระเจ้าประเจตนะถึงที่ประทับแล้วกราบทูลว่าขอเดชะล้อคู่ใหม่ของพระองค์นี้สำเร็จแล้วพระเจ้าประเจตนะรับสั่งถามว่าดูก่อนนายช่างรถผู้สหายล้อของท่านข้างที่เสร็จโดยหกเดือน ย่อนหกราตรีกับอีกข้างหนึ่งเสร็จโดยหกวันนี้อะไรเล่าเป็นเครื่องทำให้แตกต่างกันฉันจะเห็นความแตกต่างของมันได้อย่างไรนายช่างรถกลับทูลว่าขอเดชะความแตกต่างของมันมีอยู่ขอพระองค์จงทอดพระเนตรความแตกต่างกันของมันดูก่อนภิกษุทั้งหลายลำดัดนั้นแหล นายช่างรถยังล้อข้างที่เสร็จโดยหวันให้หมุนไปล้อนั้นเมื่อนายช่างรถหมุนไปก็หมุนไปได้เท่าที่นายช่างรถหมุนไปแล้วหมุนเวียนล้มลงบนพื้นนายช่างรถได้ยังล้อข้างที่เสร็จโดยหเดือนยนตนอยู่อีกหกราตรีให้หมุนไปล้อนั้นเมื่อนายช่างรถหมุนไป ก็หมุนไปได้เท่าที่นายช่างรถหมุนไปแล้วตั้งอยู่เหมือนอยู่ในเพลาฉะนั้นพระเจ้าปเจตน,นะตรัสถามว่าดูก่อนนายช่างรถผู้สหายอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยล้อข้างที่เสร็จโดยหกวันนี้เมื่อท่านหมุนไปแล้วจึงหมุนไปเพียงเท่าท่านหมุนไปได้แล้วหมุนเวียนล้มลงบนพื้นดิน ก็อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยล้อข้างที่เสร็จโดยหกเดือนย่อนอยู่หกราตรีนี้เมื่อท่านหมุนไปจึงหมุนไปเท่าที่ท่านหมุนไปได้แล้วตั้งอยู่เหมือนกับอยู่ในเพลาฉะนั้นนายช่างรถกราบทูลว่าขอเดชะกงก็ดีกรรมก็ดีดุมก็ดีของล้อข้างที่เสร็จแล้วโดยหกวันนี้ มันคดโค้งมีโทษมีรถฝาดเพราะกงก็ดีกรรมก็ดีดุมก็ดีคดโค้งมีโทษมีรถฝาดฉะนั้นเมื่อข้าพระองค์หมุนไปจึงหมุนเท่าที่ข้าพระองค์หมุนไปแล้วหมุนเวียนล้มลงบนพื้นดินขอเดชะส่วนกงก็ดีกรรมก็ดีกลุ่มก็ดี ของล้อข้างที่เสร็จโดยหกเดือนยน่อนอยู่อีกหกราตรีนี้ไม่คดโค้งหมดโทษไม่มีรถฝาดฉะนั้นเมื่อข้าพระองค์หมุนไปจึงหมุนไปเท่าที่ข้าพระองค์หมุนไปแล้วตั้งอยู่เหมือนกับอยู่ในเพลา่าฉะนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ท่านทั้งหลายจะพึงคิดอย่างนี้ว่าสมัยนั้น คนอื่นได้เป็นในช่างรถแต่ข้อนี้ไม่ควรเห็นดังนั้นสมัยนั้นเราได้เป็นในช่างรถดูก่อนภิกษุทั้งหลายคราวนั้นเราเป็นคนฉลาดในความคดโค้งแห่งไม้ในโทษแห่งไม้ในรถฝาดแห่งไม้แต่บัดนี้เราเป็นพระอรหันต์ะสัมมาสัมพุทธเจ้าฉลาดในความคดโกงแห่งกาย ในโทษแห่งกายในรถฝาดแห่งกายฉลาดในความคดโกงแห่งวาจาในโทษแห่งวาจาในรถฝาดแห่งวาจาฉลาดในความคดโกงแห่งใจในโทษแห่งใจในรถฝาดแห่งใจดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกขุหรือภิกษุณีรูปใดรูปหนึ่งไม่ละความคดโกงแห่งกายโทษแห่งกาย รสฝาดแห่งกายไม่ละความคดโกงแห่งวาจาโทษแห่งวาจารสฝาดแห่งวาจาไม่ละความคดโกงแห่งใจโทษแห่งใจรสฝาดแห่งใจเขาได้พลัดตกไปจากธรรมวินัยนี้เหมือนกับล้อข้างที่เสร็จโดยหกวันฉะนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุหรือภิกษุณีรูปใดรูปหนึ่ง ละความคดโกงแห่งกายโทษแห่งกายรถฝาดแห่งกายละความคดโกงแห่งวาจาโทษแห่งวาจารสฝาดแห่งวาจาละความคดโกงแห่งใจโทษแห่งใจรถฝาดแห่งใจได้เขาดำรงบัางอยู่ในธรรมวินัยนี้เหมือนกับล้อข้างที่เสร็จโดยหกเดือนย่อนอยู่หกราตรีฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายจักละความคดโกงแห่งกายโทษแห่งกายรถฝาดแห่งกายจักละความคดโกงแห่งวาจาโทษแห่งวาจารถฝาดแห่งวาจาจักละความคดโกงแห่งใจโทษแห่งใจรถฝาดแห่งใจ,ด,งใจ,งใจดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล